มาแล้วจังหวะนี้ โอเค ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวชุดใหม่ใหม่ใหม่ เงียบ
เจ้าของเรื่องเรียนอันนั้น
ทำไมอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอแจกก่อนเลยแล้วกันนะ 20ก็พอ ซึ่งก็จะมารีวิวชุดใหม่ที่ gm แจกกันนะ อย่าลืมไป login แล้วก็แบบไปรับได้นะ ถือว่าดีเลยทีเดียว โอเค เอาให้หมดเลย
ดูวันวัน
แต่จังว่าถือใจชวนกันไปได้ซื้อ ไปกินเฮ็ดอีกอย่าง
อ่ะลองดินะลองลองลอง
โอเค
ไอ้นี่นะมึง เต้นเต้น เจ้าเออมากมากมาเจ้า
โอเคมา ก็จะลงที่หลังคาโรงงาน
มอไซค์ลอยกินโดดดง
โอเคมาแล้ว โอเคมาแล้ว ซึ่งก็จะเอามาป่วนโดยการตั้งไอ้วอลในไหนเอ๊ะเดี๋ยวมีคนบอกว่าเออมี
โดดีดง โดดีดงโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีดง
ชุบ
โอ้ยตัวแตก
จ้าเอ๋เดี๋ยวเราจะรอไอ้วอลนะท่านผู้ชม เขาจะตั้งดักพวกนี้ไว้ นั่นไงโอ้โหเกิน คือแต่แบบถ้ามีกล้ามันหัวแตกแล้วอะเออ เกมนี้ก็จะเล่นเล่นๆก่อนนะมาเดี๋ยวพวกเราจะไปรีวิวจริงๆแล้ว อันนี้พวกเราเล่นแบบฮาๆก่อน โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็แบบเล่นแบบเฉยๆนะไม่ได้เครียด คือแบบเท่อะ คือหน้ากากเท่อย่างอื่นไม่ค่อยเท่อะ เอาจริงๆเนี่ย คือแบบเท่อะเข้าใจไหม จะไอตรงเอาแปลว่าเท่หมดแล้วกันคือมันเท่เข้าใจไหมไม่จะทำยังไงมันเท่ <laughs> มันเท่เออรู้แล้วว่ามันเท่มีคนบอก ระหว่างนี้เล่นรูบิกรอ คือผมไม่เข้าใจกฎของรูบิกคือมันจะทำให้ยากทำไมวะเออ มันใช่ เราก็ไม่เข้าใจนะบางทีอะรูบิกเอาไปทำไว้ทำไม โอเคอาจจะได้ยินเสียงเพลงนิดนึงนะ เฮียโอ้จุ๊บจุ๊บ20โอเค ขอเตะ เอ้า คือแบบ damage 40อะเจส เยดโดโคลามัด <laughs> เยดโดโคลามัด
เฮ้ยอย่าว่าหมากินเด้อเอาล้านก่อน
เอ้าอีหยังเนี่ย โอเค มาอยู่กับหลานก็ได้อะ ทำคลิปไปด้วย โอเค ลงสีดีกว่านะเพื่อเป็นความไม่มีแล้วมันไม่มีที่ลง โอเคเนี่ยอ่ะโมวิธีลงเนี่ย งงโอเค จังหวะนี้ก็จะให้พังกวินของเราช่างไอวอลไปเรื่อยๆนั่นเอง มีคนอยู่ข้างหน้าเอ้ยมีคนอยู่ข้างหลัง2 3 4 5โอเคมีคนอยู่ข้างหน้าแล้ว <coughs> โอเคจังหวะนี้แล้วก็ทำการลงไปพังกวิน
เพลงให้น้องฟังหน่อยจ้ะ
แม่มันกบเสียงอยู่นะมันกบเสียงอยู่ โอเค มาแล้ว จับปืนได้ เอาฮัลโหล motherfucker ไม่เจอเลยเหรอ ยังไงมีคนยิงกันแล้วเออไอรินเชียร์ไอรินเชียร์ ไม่รู้ก็ผมจะตายหรือผมจะชนะนะ ซึ่งชุดนี้ก็ถ้าเต็ม10นะผมให้ประมาณสัก9
โทรหา
ผมให้เต็ม10คือ9นะคือผมอยากให้กางเกงมันปิดมิดชิดกว่านี้นะมันดูแบบโป๊เกินไป หัวเกือบทุกเม็ดเมื่อกี้ โอ้ย มันไม่ได้อยู่ที่มุมนั้นนะผมเล็งเอง โอเคผมต้องเดินแบบนี้ถ้าอย่างนั้นตายแน่ๆ โบมโบม โอ้ย นะหลานก็ดื้อมาเอาดีเคไปยิงมันแล้วกัน แล้วก่อนที่จะเก็บ ของ เฮ้ยมันใส่ชุดAK damage 40โอ้ ห่วย ให้หลานนี่บัดที่นี่
โอ้ยอย่าห้ามจัง
อยู่ดีๆอยู่ดีๆบอกชอบโอ้ยน่าขอโทษน่าบิดไปแล้วน่าขอโทษ น่าผิดไปแล้วน่าขอโทษน่าผิดไปแล้ว ขอโทษน่าผิดไปแล้วน่าไม่ได้ตั้งใจ น่าผิดไปแล้ว
อยากฟังเพลงอยากฟังเพลง อย่าไปให้อย่าไปให้ มันจักให้ฟังถึงได้เดี๋ยวนี้มันบ่ธรรมดาเด้อโอ้
เฮียโอ้โห ขอยาด่วน เอ้า โดนเฉย เก็บของนี่ครับรออะไร โอ้ ขออนุญาตไปไกลๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสียงมันกบผม เดี๋ยวเสียงเพลงมันกบผมนะ เอาแม่เขามาเปิด อ้าวได้ปืนยิงรถมา โอเค นี่มารีวิวปืนอันนี้ด้วยนะ เอา skin ปืนหมดนั้นก็เดิมมา <coughs> เล่น AR แบบนี้เลยเหรอ มาเล่น AR สองกระบอกมันใช่เหรอวะ โอเค นี่เล่นสองปืนเนี่ยวันนี้เอา ผมบอกเลยเล่นสองปืนเนี่ยเอามาดูกันว่าผมจะรอดไหม โอเค
กันอยู่ไวไว
ไป
แต่จากว่าคือใจมันเป็นกอง เสียเดียวเดียว
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้มีบอลลูนเดี๋ยวเราจะไปเอาไอ้วอลแล้วกัน เผื่อมันมีไอ้วอลหรือไม่ก็สไนนะบางทีเขาก็มีสไนให้ด้วย
เป็นหยัง
เนี่ย
เป็นหยัง
บางทีผมก็ใช้สเก็ตบอร์ดไม่ค่อยได้นะ เออ โอเค ซึ่งมียา ไปเดี๋ยวพวกเราไปดูศพนู้นกันว่าเขายังไม่ได้เก็บกะโหลก เก็บแล้วนี่หว่า ก็เก็บแล้ว เดี๋ยวไปหาที่ฟาร์มไม้บอลแล้วกัน
อ้อน อ้อน มาเอามันมาให้หาหนู
เดี๋ยวจะตั้ง ice wall ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้ววันนี้ก็จะรอฟาร์ม ice wall เรื่อยๆ มีรถแถวๆนี้ไหมจะได้เช็ค อ่ะ เต้นรอ ตึ๊ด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 
เอ๊ะไม่ต้องพาไปน้องอยู่
โย่ นี่ นี่ เต้นไป เต้นไปสามจังหวะ โยก เราขอท่าเต้นก็พอ
ลงไป
เปิดเพลง เปิดเพลง โอเค
แม่อยู่นอนแม่ โอเค โอเค โอเค
โยก
มาแล้ว มาแล้ว เป๊ะมาแล้ว
โยก โอเค เดี๋ยวผมต้องการแล้วสักสองลูกอะ ซึ่งตอนที่แบบ <coughs> ที่ผมตั้งใจที่จะปาระเบิดไปทางนั้นคือ อย่างที่หนึ่งคือถ้ามาปาทางไอวอลถือว่าโง่มาก อย่างที่สองแถมไอ้พวกนั้นมันไม่สามารถแตกหักได้ด้วยไง <coughs> ผมเลยเลือกที่จะปาไปทางนั้น แล้วก็ฟลุกโดนจริงๆด้วย <coughs> ระเบิดอะ แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย จนกว่าจะหาย ท้องร้อง ปุ๊บ มาทางนี้ละ ตึ๊ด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  ซึ่งเอกลักษณ์ของชุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะใช้ได้นะ โอเค เก็บไอวอลก่อน เอ้ย เก็บไอดอป ซึ่งชุดนี้ก็เป็นบอกเลยชุดที่สวยใช้ได้นะ มันเป็นแบบคล้ายๆโจรสลัดอะ หรือโจรเนี่ยแหละ แต่แบบมันจะเป็นโจรที่แบบ จะทำยังไง จะพูดยังไงดีวะ คือแบบมันพูดไม่ออกอะ ถ้าพูดเดี๋ยวกลัวคลิปติดเหลืองอะ เข้าใจไหม มันเป็นแบบ ชุดเหมือนจะไปอ่อยผู้ชายแล้วแบบไปเอาของของผู้ชายอะไรประมาณนั้น เข้าใจไหม เจอ นั่นไง <laughs> นั่นไงอย่าให้พี่ชาร์จระเบิดเลยน้อง เขาเรียกว่าใช้สมองนะ ถึงปืนจะดีขนาดไหนแต่ถ้าใช้สมองก็แพ้อยู่ดีนะบอกเลย บอกแล้วอย่าให้พี่ใช้หมอง <laughs> โอเค โอ้ ส่วนใหญ่นี่ก็จะเล่นระเบิดอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวนะ คือระเบิดมันใช้สะดวกไง คือแบบศัตรูไม่สามารถตั้งตัวได้เลยอ่ะเข้าใจไหม ศัตรูจะไม่สามารถตั้งตัวได้ว่าเราจะนี้นะ ไม่แต่ซ่า ซ่า มี FDD ซะด้วย เพิ่งรู้เนี่ยสเก็ตบอร์ดสามารถใช้ในโรงงานได้หรือมันใช้ได้ตั้งนานแล้ววะหรือเราไม่ได้สังเกต น่าจะไม่ได้สังเกตมากกว่า ตึ๊ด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  นี่ขับมอไซค์ดีกว่า โอเคเราปืนเจาะแล้วว่าจะ เจาะไปทางไอ้ปืน ใหม่นะแล้วก็ FVD จะเป็นการยิงคนแล้วกัน นี่คือแบบถ้าสามารถแบบหันมาดูได้น่าจะเท่มากๆเลยอะหันมาดูข้างหน้า นี่ยกล้อมัน ฟุบ ชุบเลี้ยวมาแบบนี้โอ้โห หัวปุ๊บเอ้ยแตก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  ย้อนนิดเดียวเบรกแป๊บ โอเค เราจะไปตามมือรุนแล้วกัน ย้อน เอา คือแบบไม่สามารถตั้งตรง entity ได้ โอ้เกินช่างแม่ง ไปสเก็ตบอร์ดไปก็ได้วะ เออเออเออซ่าโอ้โห แมวกัด หนังเท้าหนาเลยบอกเลย เอาปืนเดิม แต่ขอกระสุนโอเค เอา 100 นัดมาด้วยแล้วกันมา เผื่อว่าจะไปปืนชาร์จได้นะเพราะมันรัวไง มีคนไหมอาจจะเอเจอคนทางนั้น มาเดี๋ยวพี่กำลังจะไปหา เฮีย ลูกสุดท้ายขอแม่นๆ โอ้โห เจาะได้กูก็วิ่งมา เจาะรอแล้วกัน ไอวอลเพียบ น้องไม่ได้ชาร์จระเบิดนั่นน่ะ ระเบิดมันเลยระเบิดช้า
บ่ฮู้จำบ่ได้บ่ฮู้
เฮีย ชิบหาย อื้อหือ <laughs> กาก โอ้โห มา หัวเม็ดหนึ่ง ไผ่พงศธรห้องวะแม่ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่มาตายแล้วเหรอ กูว่าตายแล้ว ระเบิดสามลูก แตก สวย เจอ 100 นัดพี่เข้าไปน้อง โอเค ก็ที่หนึ่งให้ท่านผู้ชมดูแล้ว มา เขาจะทำกระทง โอเค ซึ่งนี่ก็เป็นชุดที่ยังไม่ได้รีวิวเลย แต่ก็สวย ถ้านับเรื่องจุดเด่นนะ มันไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนชุดแต่ละชุดนะที่มันเด่นเกินไป หรือกระเป๋าที่มันเด่นเกินไปนะ อาจจะทำให้เห็นศัตรูได้ง่าย การพรางตัวให้ถ้าเต็ม 10 นะ ผมให้ประมาณ 9 เหมือนเช่นเดิม โอเค ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับชุดนี้นะ เนี่ย ถือว่าจุดเด่นไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ ถือว่าชอบ ชอบ ชอบ ชอบเหมือนกันนะเนี่ย ชอบ ชอบ โอเค ชอบ ชอบ ชอบเหลือเกิน มา ซึ่งผมต้องการเล่นเลย ผมจะแลกอันนี้ก่อน เพราะมันแบบ เคยหัวกะโหลก ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วไง เอ้ย เดี๋ยว AK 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 มังกรนี่ขอใส่ก่อนแล้วกัน เก็บ ซึ่งบอกเลยว่า สุดยอดเลยลูกพี่ ซึ่งมันก็แบบคิดได้หลายด้านนะ อาจจะเป็นคนที่แบบ คือมันอยู่กับคนที่จะเล่นด้วยนะ ว่าจะเล่นแบบโหดไหม หรือเล่นกากไหม อะไรประมาณเนี้ย ก็มาคือส่วนใหญ่ก็ไม่เกี่ยวที่ชุดหรอกนะ แต่ถ้าได้อะ มันก็ดีนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครว่าหรอก บ๊ายบายครับคลิปนี้
Let's warm up.